สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประสาทรัตน์แก้วเนตรวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง นิทานเด็กเลี้ยงแกะครับ นานมาแล้วณหมู่บ้านริมชายป่ามีเด็กเลี้ยงแกะ คนหนึ่งมีนิสัยชอบเล่นสนุกคึกคะนอง วันหนึ่งขณะที่ต้อนฝูงแกะไปกินอาหารในทุ่งหญ้ากว้างเด็กคนนี้ก็นึกอยากเล่นสนุกขึ้นมา จึงตะโกนบอกไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่าจะมากินแกะกันหมดแล้ว ชาวบ้านก็รีบวิ่งมาพร้อมถืออาวุธหรือสิ่งของมีคมที่จะหาได้ แต่พอมากลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว
เด็กเลี้ยงแกะทำไม
เด็กเลี้ยงแกะจึงหัวเราะที่หลอกชาวบ้านได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้านี่หลอกง่ายเสียยิ่งนัก
วันต่อมา
วันต่อมา มีหมาป่ามาจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ลาภปากละทีนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาเป็นฝูงจริงๆด้วย คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตะโกนอีกรอบ แต่ก็ไม่มีใครฟัง เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะโกหกอีก แกะจึงโดนกินจนหมด แม่
นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี